สวัสดีค่ะ Su Chano จากซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ วันนี้ก็อากาศดีนะ ถ้าเป็นเวลาปกตินะ ก็จะออกไปเดินป่าสูดอากาศบริสุทธิ์กัน แต่ว่าวันนี้ค่ะ ไม่ควรไปเนื่องจากว่าเห็นควันด้านหลังไหมคะ วันนี้เขามีการเผาหลอก หรือว่า Back Burning ค่ะ แล้วเผาหลอกที่ซิดนีย์ออสเตรเลียเนี่ยเขาหมายถึงอะไรไปดูความหมายกันค่ะ คำว่า back burning เนี่ยค่ะ ไม่ใช่คำแสลงไม่ได้ใช้กันเฉพาะที่ออสเตรเลีย คิดว่าเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษทั่วๆไปนะ ใช้กันทั่วๆไป คือคำนี้เนี่ย ถ้าแปลกันตรงตัว ไม่รู้จะแปลว่ายังไง คือมันมีความหมายแต่มันแปลไม่ออก back burning คือการเผาเศษใบไม้ใบหญ้าเพื่อป้องกันไฟป่า สุแปลว่าปฏิบัติการป้องกันไฟป่าแล้วกันเนาะ <laughs> เท่ไหม คือมันแปลไม่ได้ไง ก็เอาเป็นว่าแปลตามความหมายที่เราเข้าใจแล้วกันเนาะ ที่นี่ค่ะออสเตรเลียมักจะมีไฟป่าเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ คือเป็นช่วงที่อากาศร้อน ร้อนมากๆ แล้วร้อนแบบแห้ง ร้อนแบบระอุ ร้อนแบบไม่มีความชื้นอะ่ะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะได้ยินข่าวบ่อยๆว่ามีไฟไหม้ที่ออสเตรเลียในช่วงหน้าร้อนนะอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีไอเดียในการทำ back burning เพื่อที่จะ ไม่ถึงกับป้องกัน แต่ว่าเป็นการลดระดับความรุนแรงของไฟป่าแล้วกันเนาะ ไฟป่าส่วนใหญ่นี่ค่ะ เป็นการเกิดขึ้นตามธรรมชาติ คือถ้าในป่าเนี่ยมีใบไม้ใบหญ้าเศษไม้เศษหญ้าแห้งเยอะๆเนี่ยสะสมอยู่ในป่าเยอะๆเนาะ แล้วก็อากาศแห้งแล้งมากๆเนี่ยพอมีลมพัดมาแทนที่จะเย็นลงกลับกลายเป็นว่าลมพวกนี้เนี่ยไปพัดให้ มูลฝอยพวกนี้มันเสียดสีกัน แล้วพอมันเสียดสีกันมันก็จะเกิดเป็นประกายไฟ แล้วก็นั่นคือ จุดเริ่มต้นของไฟป่าเนาะ เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันที่เจ้าหน้าที่รัฐของออสเตรเลียเขาทำกันก็คือ จะพยายามกำจัดมูลฝอยพวกนี้ค่ะ ใบไม้แห้งหญ้าแห้งกิ่งไม้แห้งอะไรพวกนี้ ปกติแล้วเขาจะทำในช่วงที่เป็น ก่อนฤดูใบไม้ผลินี่แหละ เป็นช่วงที่อากาศดี แล้วเขาก็จะ เลือกวันที่ ไม่มีลม เพราะถ้ามีลมปุ๊บเนาะเขาจุดไฟเนี่ยการควบคุมไฟมันก็จะยาก วิธีการก็คือเขาจะกวาดใบไม้พวกนี้ เอามารวมๆกัน แล้วก็เผา เป็นกองๆไปเผาเป็นจุดๆไปก็เหมือนที่ชาวไร่ชาวนาบ้านเราเนาะกวาดใบไม้แล้วก็ สุมไฟเป็นกองๆไป เพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นป่าใหญ่ เขาก็จะใช้เจ้าหน้าที่หลายคน ก่อนที่จะทำการเผาก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปกวาดใบไม้ใบหญ้าพวกนี้เป็นกองเอาไว้ก่อนล่วงหน้าก็ได้ แล้วพอเวลาที่จะเผาเนี่ยเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เลือกวันแล้วก็ประกาศให้ชาวบ้านที่อยู่ใน ละแวกใกล้เคียงเนี่ยรู้ตัวก็คือว่าป้องกันชาวบ้านตื่นตระหนกตกใจเนาะเหมือนอย่างโศกอะไรเนี่ยเผื่อไม่รู้เรื่องรู้ราวขึ้นมาแล้วมองเข้าไปในป่าเฮ้ยเห็นมีเปลวไฟเห็นมีควันไฟก็เอ้ยตกใจมีไฟป่าเกิดขึ้นหลังบ้านเราประมาณเนี้ยประการที่2ก็คือให้ชาวบ้านเนี่ยอยู่บ้านปิดประตูหน้าต่างซะ เพราะว่าบางคนนะแพ้ฝุ่นแพ้ควันแพ้อากาศเนาะเขาก็จะป้องกันในส่วนนี้ไปด้วยสรุปก็คือว่าที่นำมาฝากค่ะคำว่า back burning เนี่ยไม่ใช่คำแสลงไม่ใช่ Aussie slang ค่ะแต่ว่าเป็นคำศัพท์ที่ถ้าให้เราแปลเองเนี่ยเราแปลไม่ออกคือมันไม่รู้จะแปลว่าอะไรไงแต่เขามีความหมายในเชิงเฉพาะกิจเนาะจุดประสงค์ของ back burning ค่ะ นอกจากจะเป็นการลดการเกิดไฟป่าแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการปูทาง ให้กับพืชพันธุ์ไม้ในป่าเนี่ย ให้เขาเติบโตขึ้นมาได้อย่างเป็นธรรมชาติคือเวลาเผาเนี่ยเนาะเขาจะเผาก่อนที่จะถึงฤดูใบไม้ผลิเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับที่ชาวไร่ชาวนาเราเผาทุ่งหญ้าแล้วก็ให้หน่อหญ้าหน่อพืชพันธุ์เนี่ยมันแตกยอดแทงหน่อขึ้นมาได้ง่ายๆใช่ไหมอันนี้ในป่าก็เหมือนกันคือถ้าเขาเผาพวกเศษไม้ที่มันกองทับถมในป่าเนี่ย พวกที่เป็นเมล็ดพืชที่อยู่ ในดินเนี่ยนอกจากจะแทงยอดขึ้นมาได้ง่ายแล้วเนี่ยพวกขี้เถ้าพวกนี้ ยังกลายเป็น ปุ๋ยชั้นดีให้เขาด้วยถือว่าได้ประโยชน์ทั้งสองทางค่ะคือเป็นการป้องกันไฟป่าเนาะแล้วก็ช่วยให้ เมล็ดพืชพันธุ์ที่อยู่ในดินเนี่ยแตกยอดขึ้นมาได้ง่ายขึ้นให้สมกับเป็นฤดูใบไม้ผลิถือว่าเป็นการช่วยธรรมชาติดูแลธรรมชาติแล้วก็ป้องกันภัยธรรมชาติด้วยค่ะนี่แหละคือความหมายของคำว่า back burning ที่เอามาฝากกันในวันนี้ค่ะ